You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you
สวัสดีพี่น้องชาว Free Fire ทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ก็กลับมาพบกับพี่บอลเลสโซนอีกแล้วนะครับผม วันนี้มีกิจกรรมมาใหม่นะ พี่บอลว่าหลายๆคนรออยู่นะครับ ก็คือฟาวมัด ฟาวมัดมาแล้ว อัพ skin ในตู้ Lucky Royale เฮ้ย ดูเอฟเฟกต์มันก่อนดีกว่า <coughs> เจ็ดเค เจ็ดเคเป็นไง เอฟเฟกต์เปิดตัวโคตรเท่ <laughs> ไอ้สัตว์เอ้ย มาดูดเงินชัดๆ <laughs> โอเค วันนี้นะ เดี๋ยวพี่บอลก็จะมาทำคลิปนะครับ สุ่มทั้งปืนฟาร์มัสแล้วก็อัพเลเวลเต็มด้วยนะว่า พี่บอลเนี่ยจะหมดทั้งหมดกี่เพชรนะครับ ซึ่งคร่าวๆพี่บอลได้เตรียมเพชรไว้เนี่ย หนึ่งหมื่นห้าพัน หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยสามสิบห้าเพชรนะ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยสามสิบห้าเพชรนะครับ รวมทั้งสุ่มปืนแล้วก็อัพเลเวลด้วยนะครับ ถึงเลเวลเจ็ดนะ คืออัพเลเวลอ่ะมันทั้งหมดใช้ พันพันสี่ร้อย พันสี่ร้อยกว่าโทเค็นถูกไหม มันก็น่าจะประมาณหมื่นสี่พันเพชร แล้วสุ่มปืนอีกประมาณพันห้าร้อยเพชรนะครับ ก็มันแล้วคร่าวๆแล้วน่าจะหมดประมาณหนึ่งหมื่นห้าพันกว่าเพชร นะ พี่บอลก็เลยเตรียมมาหนึ่งหมื่นห้าพันเพชร แต่ พี่บอลจะ ทำการอัพให้ดู ว่าวิธีของพี่บอลเนี่ยจะหมด ถึงหมื่นเพชรไหมนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าพี่บอลทำยังไงนะครับ พี่บอลใช้วิธีไปสุ่มกล่องเอาเนาะ มาดูว่าวิธีการสุ่มกล่องของพี่บอลเนี่ยจะหมดถึงหนึ่งหมื่นเพชรไหม หรือหมดถึงหนึ่งหมื่นห้าพันเพชรไหมนะ มา เดี๋ยวเราก็ มาทำการสุ่มกันเลยละกัน เอานี่ออก เอานี่ออกสองอัน ไป ยังไงก็เหมาหมดตู้อยู่แล้วนะ เอาเลยว่าเหมาหมดตู้แน่นอน ไป ครั้งแรกเลย <coughs> ไป ได้กล่องมาเนาะ ได้กระเป๋ามา อ่า ได้นี่มา ไป ได้กล่องศพมา อ่า ได้ล่มมา อ่า เป็นไง พี่บอลบอกแล้วยังไงก็หมดตู้แน่นอน ครั้งที่สองนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชร ก็ได้มาแล้วนะครับ ปืนฟาวมัดของเรานั่นเอง ป่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยแล้วกัน อาวุธที่มาใหม่เนาะ <coughs> ซึ่งค่าเริ่มต้นนะครับฟาร์มัสก็จะเป็นตัวนี้นั่นเอง สวมใส่แสดงในล็อบบี้ด้วยก็คือเพิ่ม damage บวกอัตราในการยิงหนึ่งนะครับผมลดความเร็ว reload สองนะครับ ก็น่าจะถ้าเกิดไม่อัพก็น่าจะชักกระสุนช้ามากๆเลยนะ เดี๋ยวพี่บอลจะไปทำการสุ่ม เอ้ย ดูก่อนว่าพี่บอลหมดเพชรกับอันเนี้ยไปเท่าไหร่นะ พี่บอลหมดเพชรไปทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสอง เพชรนะ เฉพาะสุ่มปืนนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสอง เพชรนะ เดี๋ยววันนี้พี่บอลจะมาแบบละเอียดละเอียดเลยแล้วกัน หนึ่งหมื่นห้าพันแปดสิบสอง เพชรนะครับผม เดี๋ยวเรามา อัพเลเวลกันต่อเลย เวลที่สองนะครับ ใช้ทั้งหมด สามสิบ เอ่อ สามสิบ โทเค็นนี้ใช่ไหม ก็เมื่อกี้เราไปสุ่มนะ อย่าลืมเข้าไปดูของนะครับ เพราะว่าเราได้ของมาด้วยถูกไหม ได้หน้ากากนี่มาไม่เอาใส่คาบุกิวันนี้ต้องคาบุกิเท่านั้น นี่นะครับก็จะเป็นร่มหน้าตามจะเป็นอย่างนี้เลยนะ เฮ้ยสวยนะ ไม่ใหญ่มากด้วย สะพายร่มด้วยนะ เวลหนึ่ง เวลสอง เอ้ยสวยสวย แล้วก็เวลสาม ถือว่าสวยนะ สวยเลยอะ แล้วก็ได้กล่องศพ เอ่อ กล่องศพมา ได้ร่มมา โอเค แล้วก็มาดูหน้านี้ด้วยนะครับ กล่องที่เราได้ skin อัปเกรดมานะ เปิดเลยว่าได้เท่าไหร่ ได้สี่ ให้แค่สี่ไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ย ถ้าเติมเพชร สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชร อุ้ยต้องเติมแล้วแหละ เฮ้ย ท่าโคตรเท่ ท่าโคตรเท่ บอกเลยครับ เติมเพชร สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะ บวกแอร์บอร์ด เฮ้ย เท่เท่ อันนี้เท่จริง คาบุกิค่อนข้างเท่นะ ยังไงเติมแน่นอน เดี๋ยวพี่บอลจะไปเติม ทำการเติมแล้วมาให้น้องๆดูกันว่าท่าเป็นยังไงนะ เราไปทำการสุ่มกันก่อนดีกว่า เอ่อ เปิดกล่องนะ เปิดกล่องน้องๆก็ไปที่กล่องนะครับผม อ่ะ นี่นะ จะเป็นตัวคาบุกิถูกไหม เอ่อ ทำการสุ่มกล่องละห้าสิบเพชรนะครับผม อย่าลืมว่าน้องๆเข้ามาดูนี่ด้วยนะครับ มันจะมีบัตรส่วนลดนั่นเอง นั่นก็คือวิธีที่พี่บอลใช้นะ ก็คือว่าใช้ไปเลยครับ มาก่อนเลย สามพัน เพชร สามพัน เพชร สามพัน เพชร เดี๋ยวกันนะ สามพัน เพชรน้องๆก็จะได้ลบทั้งหมด หกร้อยสี่ ถูกปะ ถ้าใช้หกร้อยเนี่ย น้องๆก็จะลดหกร้อยก็เหลือ สองพันสี่ ถูกไหม ใช้ไปก่อนเลย เฮ้ย ได้เก้ามา เฮ้ยได้เก้าเฮ้ยถือว่ากล่องกล่องโอเคมากเลยนะ มีห้ามีสามมีเก้าไม่เกลือครับเอ้ยมีเก้ามีแปดดูดิ ไม่เกลือนะบอกเลยว่าไม่เกลือนะ มาทำการสุ่มต่อทีนี้พี่บอลจะเอาสองพันเพชรนะ สองพันเพชรมันจะได้ลบเจ็ดถูกไหมมันก็จะถูกกว่านั่นเอง เฮ้ยอันนี้เกลือ ไม่เหมือนสามพันเพชรเลย ไม่เหมือนสามพันเพชรเลย ไปอีกสามพันเพชรแล้วกัน พี่บอลว่าสามพันเพชรมันไม่เกลือ สามพันเพชรเอาลบหกร้อยไป เนี่ยได้เก้าได้สิบ เนี่ยใช้วิธีนี้นะครับพี่บอลว่ามันไม่เปลืองนะ เดี๋ยวพี่บอลมาสรุปให้ดูทีเดียวเลยแล้วกันนะครับว่าพี่บอลจะใช้หมดเนี่ยทั้งหมดกี่เพชรนะ รอบนี้เอาสองพันละกัน สองพันลบเจ็ดร้อยไป ได้เก้ามาอยู่นะ เอาอีกสองพันจะใช้ให้หมดไปเลยแล้วกันนะเพราะยังไงมันก็ มันถึงอยู่แล้วอ่ะ มันใช้โหตั้งพัน พันกว่าโทเค็นอ่ะ ตอนนี้มีเท่าไหร่แล้วไม่รู้นะสุ่มไปก่อน เฮ้ยเหลือสี่พันเก้าปะเดี๋ยวพี่บอลลองไปอัพเลเวลปืนก่อนแล้วกันว่าพี่บอลได้ถึงเลเวลไหนนะครับ อุ้ยได้มาพันสองขาดอีกแค่สองร้อยเองเห็นไหม ไม่ถึงพันสี่ร้อยเพชรนะ ไปเลื่อนขั้นกันเลย <coughs> เลื่อนขั้นกันต่อเลย เลื่อนขั้นกันเลยเลเวลสี่นะครับก็อันนี้ก็จะบวก ค่าสถานะก็คือเอฟเฟกต์เวลายิงนะครับผม แล้วก็เอ่ออีกสองร้อยสี่สิบนั่นเองเลเวลห้าก็ จะจะเป็นเวลาเรายิงตายก็จะเป็นเหมือนวิญญาณลอยนะศพ นี่ เป็นไง ต่อไปเป็นเลเวลหกนะครับก็ค่าสถานะจะเพิ่มขึ้นก็คือ damage สอง อัตราในการยิงบวกหนึ่งนะครับลดความเร็ว reload ไป แค่หนึ่งเท่านั้นเองไปอีกสี่ร้อย โอ้โหเป็นไง แค่นี้ก็สุดแล้วครับผม แค่นี้ก็สุดแล้ว และก็เลเวลสุดท้ายอีกหกร้อยปะเดี๋ยวเราไปทำการสุ่มกันต่ออีกสองร้อยเพชรแล้วกัน ตอนนี้มีสามร้อยเจ็ดสิบนะ เฮ้ยถือว่าหนึ่งหมื่นห้าพันของพี่บอลก็พอนะเนี่ย ถือว่าพอเนาะ ปะ อีกสองพันเพชร ได้ลบเจ็ดร้อยโอเค พอไหมอ่ะ พอไหมอ่ะ ขอเข้าไปดูก่อนละกัน ว่าพอหรือเปล่า ได้มาเท่าไหร่ เฮ้ย ขาดอีกเท่าไหร่วะเนี่ย แค่สามสิบแปดนะครับ ขาดอีกแค่สามสิบแปดโห พี่บอลไปสุ่มหกร้อย ลดหกร้อยสามพันเพชรตั้งสองที่เนี่ย เสียดายอ่ะ พลาด ขาดอีกแค่สามสิบสองนะ สามสิบสอง สามสิบสอง อันละสิบ สามร้อย สามสิบสองใช่ไหม สามสิบสองกล่อง ถ้าสิบ สองกล่องก็ได้อยู่ประมาณสิบ ถูกปะ พี่บอลจะเอาส่วนลดด้วยอ่ะ ห้าร้อยเหรอ ห้าร้อยเหลือสี่ร้อยใช่ปะ เดี๋ยวก็นะสามสิบใช่ปะ สิบกล่องก็อยู่ประมาณสี่ร้อยสิบกล่องอ่ะ น่าจะพอ สิบกล่อง สิบกล่องเท่ากับเราหมดกับอีกแค่สี่ร้อยเพชรเอง ไป สิบกล่อง ได้ไหม ได้ห้าได้เจ็ดโอเค น่าจะพอนะครับ น่าจะพอแล้ว โอเค พอแล้ว เป็นไง นี่ไง เกินมายี่สิบด้วย ไม่เป็นไร เราใช้ส่วนลดไป ได้มาแล้ว เลเวลเจ็ดนะครับ พร้อมกับท่าทาง นี่เลย ปะ เราสวมใส่กันเลยละกัน เดี๋ยวพี่บอลออกไปสวมใส่ก่อน นี่เลยครับ ฟาวมัด เป็นไง เทบัลล่ะ เลเวลเจ็ดนะครับผม มันก็จะมีค่าสถานะก็คือทำ damage พิษด้วยนะ อันนี้หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ ทำ damage พิเศษต่อเป้าหมายที่เคลื่อนที่ก็คือว่าเหมือนเป็นพิษอะครับ เวลาที่เรายิงไปปุ๊บแล้วศัตรูเคลื่อนที่นะครับ เลือดจะลดลงไปด้วยนะ เหมือนพิษเหมือน วี เอส เอส นั่นเอง ก็อันนี้เลยนี่เทปะล่ะ
อยู่ Eyes of the Eagle.
นี่ เทปะล่ะ เสียดายอ่ะ แม่งเราไปพลาด ไม่งั้นน่าจะประหยัดกว่านี้ พี่บอลนะครับ สำหรับสุ่ม skill ปืนนะ สุ่ม skill ปืนหมดไปทั้งหมดนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสอง เพชรนะครับ แล้วก็เราหมดกับกิจกรรมการสุ่มปืนนะครับ อีก สองร้อยห้าสิบสาม หนึ่งหมื่นสี่ร้อยเพชรนะครับผม หนึ่งหมื่นสี่ร้อยเพชรนะ แต่จริงๆแล้วอาจจะหมดแค่หมื่นเดียวนะ เพราะว่าพี่บอลได้เอ่อโทเค็นเกินมาอีกยี่สิบนะครับผม หนึ่งหมื่นสี่ร้อยเพชรนะครับ เตรียมเพชรไว้ทั้งหมดก็คือ หนึ่งหมื่น หนึ่งพัน เก้าร้อยเพชรไม่เกินหนึ่งหมื่นสองพันเพชรนะถ้าใครอาจดวงดีกว่าพี่เวลาสุ่มกล่องก็อาจจะถูกกว่าแต่ก็ถูกกว่าไม่เท่าไหร่หรือใครจะเกลือกว่าพี่ก็จะแพงกว่าไม่เท่าไหร่นั่นเอง สำหรับปืนฟาร์มัสอัพสกิลนี้นะครับก็ใช้ไม่ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน เพชรนะของวิธีของพี่บอลแต่ถ้าน้องๆนะครับไปซื้อเหมือนครั้งแรกที่พี่บอลสุ่มก็คือ ไปซื้อโทเค็นอ่ะมันอันละสิบบาทอ่ะเอ้ยมันอันละสิบเพชรอ่ะต่ออันอ่ะแล้วคิดดิน้องต้องใช้ หนึ่งพันสี่ร้อย อันอ่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย อันเป็นเงินเป็นเพชรมูลค่า หนึ่งหมื่นสี่พัน เพชรอ่ะ หนึ่งหมื่นสี่พัน เพชรพี่ว่าสุ่มกล่องแล้วก็ใช้บัตรส่วนลดมาอย่างไงก็คุ้มกว่าแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับช่องพี่บอลเลสโซนด้วยนะครับแล้ว ครั้งหน้ามีกิจกรรมอะไรมาอีกว่าจะสุ่มแล้วประหยัดให้มากที่สุดวิธีไหนนะครับ อันนี้ก็เตียวค่าพี่บอลหมดเงินไปทั้งหมด หนึ่งหมื่น เพชรตีไปทั้งหมดนะพอพี่บอลเติมน่าจะประมาณ สองพัน บาท หนึ่งหมื่นสองพัน เพชรเนี่ย สองพัน บาท สองพันสองร้อย บาทนะครับตีไปประมาณ สองพันสองร้อย บาทนะครับสำหรับปืนฟาวมัสนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้พี่บอลขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม